เดินทางกลับโคราชในรอบ3 ปี ตื่นเต้นดีใจที่ได้เห็นบรรยากาศสองข้างทางอันคุ้นตา ทางด่วนที่สวยที่สุดในประเทศไทย เมื่อไรจะเปิดใช้ เมืองโคราชเปลี่ยนไปเยอะจนแทบจำไม่ได้ ตึกสูงหลายที่เริ่มมีให้เห็น สร้างความประหลาดใจให้เราเหมือนกัน บุงตาหลัวเป็นบึงขนาดใหญ่ที่อยู่ในตัวเมืองโคราช มีลู่วิ่งลู่จักรยานไว้สำหรับออกกำลังกาย เคยแต่ขับรถผ่านนี่เป็นครั้งแรกที่เราเดินเข้ามาด้านในนะคะ สวยสะอาดเป็นระเบียบเพราะอยู่ในเขตของทหาร สุขใจที่ได้มาบ้านอีกครั้งนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย